แม่บ้านอาหาร Plant Based สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเมนูขนมปังเต้าหู้มาฝากค่ะ ขนมปังที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นแบบแผ่นหนานิดนึงนะคะ เราเพิ่งเอาออกจากช่องฟรีซนะคะ มันก็จะยังแข็งๆอยู่เนาะ ให้เราตัดเป็นชิ้นเลยค่ะ ตัดตอนที่มันยังแข็งอยู่เนี่ยจะตัดง่ายนะคะ แผ่นของเราค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะ เราก็เลยจะตัดเป็น 6 ชิ้นนะคะ ถ้าแผ่นของใครเล็กนะคะ ก็ตัดแค่4ก็พอค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เราไปเตรียมเต้าหู้ค่ะ เราก็จะใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ก็ใช้ประมาณสักครึ่งก้อนนะคะ ซับน้ำออก แล้วก็ให้เรานำมาขยำให้มันละเอียดเลยค่ะ หลังจากขยำจนละเอียดแล้วนะคะ เราจะใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปค่ะ ซึ่งก็จะใส่ไม่เยอะนะคะ ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะเพื่อให้ส่วนผสมมันเกาะกันดีขึ้นค่ะ จากนั้นก็จะปรุงรสด้วยพริกไทยดำป่น น้ำตาลทรายเล็กน้อยนะคะ ซีอิ๊วขาว ซอสเห็ดหอมค่ะ หรือว่าใครอยากจะใส่อย่างอื่นเพิ่มก็ตามสะดวกเลยนะคะ อันนี้เป็นผักชีแล้วก็แครอทหั่นเล็กๆเลยค่ะ จากนั้นก็ให้เราคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ หลังจากที่คลุกเข้ากันดีแล้ว เพื่อนๆสามารถที่จะชิมได้นะคะ ขาดเหลืออะไรก็เพิ่มเติมได้ตามชอบ ของเรามันออกไปจืดหน่อยนึงนะคะ ก็เลยจะใส่เป็นซีอิ๊วขาวเพิ่มเติมลงไป แล้วก็จะเพิ่มความหอมด้วยน้ำมันงาเล็กน้อยนะคะ วันนี้เราจะทำการอบในเตาอบนะ ก็จะวอร์มเตาอบไว้ก่อนนะคะ ถ้าใครจะทำในหม้อทอดก็ได้เหมือนกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ให้เราตักส่วนผสมนะคะ ไปวางบนขนมปังนะคะ จากนั้นนะคะก็เรียงใส่ถาดเพื่อที่จะนำเข้าเตาอบเลยค่ะ เราใช้อุณหภูมิในการอบประมาณสัก150องศา เวลาก็ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็นำไปทานนะคะ เป็นของว่างทานเล่นได้เลย สูตรนี้เราไม่มีน้ำจิ้มนะคะ ถ้าใครอยากจะทำน้ำจิ้มอาจารย์ก็ค้นหาในอินเทอร์เน็ตมีทั่วไปเลยนะคะ หรือจะทานเปล่าๆก็ได้นะ ลองไปทำกันดูค่ะ